เขาบอกว่าพี่หนุ่มดูคลั่งรัก จริงๆก็คลั่งรักแหละ ไม่ใช่คือผมจะบอกว่าลองทำดูสิ เวลาคุณจีบเข้ามาครั้งแรกอ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ คุณลองพยายามทำสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายกับวันแรก
คู่นี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เสิร์ฟความหวานน้ำตาลเรียกพี่แบบไม่มีพักจริงๆค่ะสำหรับคู่ของนักร้องคนดังอย่างหนุ่มกะลา กับหวานใจสาวจ๊ะโอ๋งามพริ้ง CEO คนสวยที่ตั้งแต่เปิดตัวกันนะคะก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นกันแบบรัวๆค่ะเรียกว่าตัวติดกันตลอดเลยด้วยแถมความรักในช่วงนี้ก็ดูจะแฮปปี้หนักมากแล้วทั้งคู่นะคะก็ขยันควงกันออกมาไลฟ์ช่วยกันขายของเรียกว่าในแต่ละไลฟ์ค่ะก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้อมยิ้มกันแถมก็ยังมีช่วงพูดคุยกับบรรดา FC ตอบคำถามคนทางบ้านที่เข้ามาคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆค่ะอย่างช่วงหนึ่งนะคะก็มีแฟนคลับเขาแซวพี่หนุ่มว่าดูเป็นคนคลั่งรักเอามากๆงานนี้นะคะพอพี่หนุ่มได้เห็นคอมเมนต์นี้แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับแบบตรงๆเลยค่ะว่าใช่เลยจริงๆก็คลั่งรักนั่นแหละก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะคะว่าความรู้สึกนี้เนี่ยควรจะทำยังไงที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองค่ะโดยพี่หนุ่มนะคะก็ยังพูดต่อว่าก็มีการพูดคุยกันตลอดแล้วก็ทำเหมือนจีบกันเหมือนแรกๆเนี่ยทุกวันแล้วมันจะสดชื่นค่ะเรียกว่าเป็นเคล็ดลับนะคะชีวิตรักหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าพี่หนุ่มเองนะคะก็ชวนแฟนๆเนี่ยว่าให้ไปทำตามนะชีวิตมันจะได้สดชื่นค่ะว่าแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเราตามไปฟังเจ้าตัวค่ะพูดถึงเรื่องนี้ในไลฟ์ครั้งนี้กันเลยค่ะ
เขาบอกว่าพี่หนุ่มดูคลั่งรัก จริงๆก็คลั่งรักแหละ ไม่ใช่คือผมจะบอกว่าลองทำดูสิ เวลาคุณจีบเข้ามาครั้งแรกอ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ คุณลองพยายามทำสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายกับวันแรกที่คุณเจอกันสิ
4,600
เอาจริงป่ะ คือเวลาเราเจอกันอ่ะ เราก็เหมือนมีการคุยกันแล้วว่าเราจะทำสิ่งนี้ แล้วมันสดชื่นจริงๆนะ ชีวิตมันจะสดชื่นมันเหมือนเราเจอเขาแล้วเราก็เหมือนเราจีบเขาวันแรกทุกวัน
สครับมาใช้ดีขอบคุณค่ะ
จุกรู ลองทำดูสิแต่ชีวิตมันจะสดชื่น
ต้องบอกเลยนะคะก็อย่างที่หลายๆคนพูดกันนั่นแหละว่าพี่หนุ่มเนี่ยคลั่งรักมากๆแถมความคลั่งรักที่มีนะคะไม่ลดลงเลยจริงๆสำหรับคู่นี้ส่วนทางด้านสาวจ๊ะโอ๋ค่ะพอได้ยินอีกฝ่ายพูดแบบนี้เนี่ยเจ้าตัวก็คือยิ้มแก้มปริตลอดเวลาเลยขณะที่ทางด้านของแฟนๆแล้วก็บรรดาชาวเน็ตค่ะแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นบางก็บอกนะคะว่าผู้หญิงสวยผู้หญิงเก่งผู้ชายจะรักก็เป็นปกติไม่แปลกเลยค่ะแล้วก็ชมสาวจ๊ะโอ๋ต่อนะคะว่าทั้งสวยทั้งน่ารักขนาดเรายังตกหลุมรักเลยน่ารักขนาดนี้บางก็บอกว่าสวยและเก่งค่ะไม่แปลกเลยที่จะคลั่งรักดูไม่เบื่อเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันต่อค่ะว่าสายตาของคนคลั่งรักกันเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เองถ้าเจอคนที่ใช่ทำให้มีความสุขก็รักกันไปนานๆแล้วก็ตลอดไปนะคะน่ารักขนาดนี้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ